สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องสบายใจชาแนลนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมารีวิวนะคะบอนสีประจำตับวันสงกรานต์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะจะมารีวิวบอนสีนางรากษสค่ะเป็นบอนสีประจำวันสงกรานต์นะคะ ประจำวันอังคารนะคะ สำหรับบอนสีนางรากษสนะคะ เราซื้อมาตั้งแต่เป็นต้นเบบีนะคะ ซื้อมาจาก2เจ้าด้วยกันนะคะ เจ้าแรกเนี่ยซื้อมาในราคา 2,500 บาทนะคะ ส่วนเจ้าที่2ซื้อมาในราคา 3,000 บาท 3 เดือนผ่านไปนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวมาชมกันค่ะ
นี่คือตอนซื้อมาใหม่ๆนะคะ
สำหรับต้นแรกนี้นะคะ กระถางแรกเนี่ยจะเป็นต้นที่เราซื้อมาในราคา 2,500 บาทนะคะ 3 เดือนผ่านไป <laughs> ไม่เหมือนที่คิดไว้ค่ะท่านผู้ชม ไม่มีแบบเค้าโครงของนางสงกรานต์เลย ก็ศึกษามาจากหลายๆตำรานะคะ เขาบอกว่า น่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรคะ มันแผลงเนาะ ผ่าหัวแล้วแผลง อาจจะเกิดจาก ผ่าหัวอ่อนเกินไป หัวหนุ่มเกินไปหรือใดๆก็ตามนะคะ ก็ได้นางรากษสเทวีมาในต้นนี้นะคะ ก็สวยนะคะคุณผู้ชม สวยมาก ก็คือมีความอ่อนช้อยและความแบบ เขาบอกว่าอะไร เป็นผู้หญิงที่เข้มแข็ง ดูกระดูกค่ะ กระดูกเป็นเส้นชัดเจนมาก แล้วก็ ใบเนี่ย จากตอนแรกๆเนี่ยจะเป็นใบสีเขียวนะคะ พอแทงยอดมาเนี่ยจะกลายเป็นใบสีชมพู เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะ สวยนะคะคุณผู้ชม สวยมาก คือยังไม่เห็นนะคะเนี่ย ยังไม่เห็นว่า บอนสีแบบเนี้ยปรากฏในชื่อไหนนะคะ ถ้าหากท่านผู้ชม รู้ว่าแบบเนี้ยชื่ออะไร พิมพ์คอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะคะ ก็ถือว่าไม่เสียดายเงินนะ ก็ยังคุ้มอยู่นะคะ แบบนี้นะ สวยมากชอบค่ะต้นนี้ สำหรับกระถางที่2นะคะ ซื้อมาในราคา 3,000 บาทนะคะ 3 เดือนผ่านไป <laughs> เหลือแค่นี้ ก็ยังดีนะคะ ยังดีที่ยังรอดมาได้นะคะ เนี่ย ก็คือซื้อมาเนี่ย แล้วก็เกิดรากเน่าค่ะ ทุกคนเกือบไม่รอดแล้วนะ อันนี้คือใบใหม่ที่แทงมานะคะ เนี่ย เป็นใบใหม่หมดเลยนะคะ เกือบไม่รอด อันนี้ก็รอลุ้นกันต่อไปค่ะสำหรับกระถางนี้นะ ว่าจะออกมาเป็นนางรากษสเทวีเหมือนที่เขาแบบ คือต้นตำรับหรือเปล่าเนี่ยค่ะ เดี๋ยวค่อยมาติดตามดูกันอีกทีนะคะ สำหรับวันนี้ก็มารีวิวกันแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ